เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวโรสิมาไทยธรรม ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนพนัสพิทยาคาร ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ดังนี้ ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ 1 นะคะ มีการสร้างคำอธิบายรายวิชาศิลปะ 3 ศิลปะ 8 รายวิชาเพิ่มเติมศิลปะไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีการสร้างโครงสร้างรายวิชาศิลปะ 3 ศิลปะ 8 รายวิชาเพิ่มเติมศิลปะไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีการสร้างหน่วยการเรียนรู้รายวิชาศิลปะ 3 ศิลปะ 8 รายวิชาเพิ่มเติมศิลปะไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ได้รับการอนุมัติจากทางโรงเรียนให้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนได้เรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตรที่เขียนไว้ อันนี้เป็นหลักฐานร่องรอยในการดำเนินงานนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้และแผนการประเมินผลการเรียนรู้ฉบับย่อค่ะ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์ที่ได้คือผู้เรียนได้รับการพัฒนากระบวนการคิดจากการลงมือทำและการปฏิบัติจริง ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ชื่อหน่วยการเรียนรู้ทัศนศิลป์กับคุณค่าวัฒนธรรม ชื่อแผนการเรียนรู้ งานทัศนศิลป์กับการสะท้อนคุณค่าวัฒนธรรม ระยะเวลาในการสอน 1 คาบเรียน อันนี้เป็นบรรยากาศในชั้นเรียนนะคะ ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้โดยแผนการสอน Active Learning ชิ้นงานของนักเรียนที่ได้ค่ะ 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือแหล่งเรียนรู้นะคะ ดิฉันนะคะได้ดำเนินการสร้างสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้แก่รูปภาพ โปรแกรมไฟล์ PowerPoint นะคะ การเขียนโปรแกรมใน Google Classroom เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะด้วยตัวเองในยามว่างนะคะ สร้างสื่อในรูปแบบวิดีทัศน์นะคะ ให้นักเรียนสามารถรับชมได้โดยผ่านการสแกน QR Code ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ บรรยากาศการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อที่สร้างขึ้นมาค่ะ มุมความรู้ในห้องเรียนค่ะ อย่างที่ได้นำเรียนท่านคณะกรรมการไปแล้วว่ามีการสร้างสื่อนะคะ เป็นไฟล์วิดีทัศน์นะคะ เมื่อดิฉันสร้างเสร็จแล้ว ดิฉันก็จะอัปโหลดไฟล์เหล่านี้นะคะ ขึ้นในแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ แล้วก็ทำ QR code นะคะ แปะไว้ตามมุมต่างๆของห้องเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ที่เข้ามาเรียนในเวลาเรียน หรือนักเรียนที่เข้ามาในเวลาว่างนะคะ ได้สามารถสืบค้นข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนนะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะที่นักเรียนกำลังใช้สื่อที่ดิฉันได้สร้างขึ้นนะคะ ประกอบการเรียนรู้ค่ะ วัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ ใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ประเมินจากภาระงานชิ้นงานของผู้เรียน มีการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ นี่คือเอกสารหลักฐานนะคะ ประกอบการทำงานนะคะ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้นะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ ภาคเรียนที่ 2 นะคะ ปีการศึกษา 2564 นะคะ ทำวิจัยเรื่องการพัฒนาการสอนออนไลน์ วิชาทัศนศิลป์เรื่องการเขียนภาพทัศนียภาพ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพนัสพิทยาคาร ปีการศึกษา 2564 ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะ ปีที่1/2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาศิลปะเรื่องการวาดภาพทัศนียภาพผ่านเกณฑ์ทุกคนคิดเป็น100% ถือว่านวัตกรรมที่ดิฉันสร้างขึ้นมานะคะ ใช้ประกอบการสอนได้ประสบผลสำเร็จค่ะ อันนี้เป็นเอกสารหลักฐานนะคะ ในการทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะ เรื่องที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ ชิ้นงานของนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะ ในภาคเรียนที่ 1 นะคะ ปีการศึกษา 2565 นะคะ ดิฉันได้ทำการวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/12 นะคะ โรงเรียนพนัสพิทยาคารภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยใช้แบบจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning วิชาทัศนศิลป์ เรื่องงานทัศนศิลป์สะท้อนคุณค่าวัฒนธรรม ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น สนใจบทเรียนมากขึ้น กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนมากขึ้น ผลการทำกิจกรรมกลุ่มในชั้นเรียนผ่านเกณฑ์100% การทำแบบทดสอบหลังเรียนผ่านเกณฑ์100% ชิ้นงานเดี่ยวผ่านเกณฑ์100% ค่ะ ผลงานการทำวิจัยนะคะ เอกสารหลักฐานประกอบค่ะ เอกสารหลักฐานประกอบการทำวิจัยนะคะ ต่อมานะคะในหัวข้อที่ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะคะ จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ เน้นให้ผู้เรียนนะคะ เชื่อมโยงความรู้สร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ อันนี้เป็นภาพประกอบนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ ดิฉันให้นักเรียนนะคะออกมาสรุปความรู้นะคะ เป็นแผนผังบนกระดานนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้ออกมานำเสนอผลงานนะคะ ที่เขาคิดหน้าชั้นเรียนนะคะ มีการเข้ารับการนิเทศนะคะ จากครูผู้สอนในกลุ่มสาระเดียวกัน แล้วก็ต่างกลุ่มสาระนะคะ ผลงานของนักเรียนค่ะ มีมุมนำเสนอผลงานของนักเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานหรือชิ้นงานตามที่ได้รับไปแล้วนะคะ สร้างเสร็จแล้วก็จะนำผลงานของนักเรียนนะคะ มาแปะไว้ที่มุมห้องนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแนวทางนะคะ ให้นักเรียนรุ่นต่อๆไปหรือนักเรียนในระดับชั้นเดียวกันนะคะนำไปใช้หรือนำไปปรับประยุกต์ในการสร้างชิ้นงานของตนเองค่ะ หัวข้อที่ 1.8 นะคะ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนนะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ 1 นะคะ มีการจัดกิจกรรมโฮมรูมนะคะ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนนะคะ จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะ มีการประเมินด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนค่ะ อันนี้เป็นเอกสารหลักฐานนะคะ การจัดกิจกรรมโฮมรูมค่ะ มีบันทึกการโฮมรูมค่ะ การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนค่ะ ด้านที่2นะคะ การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ค่ะ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชานะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ มีการจัดทำข้อมูลรายบุคคลของนักเรียนนะคะ มีการทำสมุดเช็คชื่อนะคะของนักเรียน มีการจัดทำปพ.5 ค่ะ อันนี้เป็นเอกสารหลักฐานประกอบการประเมินในด้านนี้นะคะ สมุดเช็คเวลาเรียนของนักเรียนค่ะ 3.2 นะคะดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล รายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ มีการประเมิน SDQ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/7 จำนวน 42 คนค่ะ ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษานะคะ ดิฉันนะคะได้รับมอบหมายให้สอนทั้งหมดนะคะ สัปดาห์ละ 22 ชั่วโมงนะคะ ปฏิบัติงานอื่นๆได้แก่งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ได้แก่งานตรวจการบ้านนะคะ ภาระงานของนักเรียนออกข้อสอบงานที่ปรึกษาจำนวน 6 ชั่วโมง งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาได้แก่ รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กรรมการงานแนะแนว กรรมการงานส่งเสริมวินัยและคุณธรรม รวม 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นได้แก่กิจกรรมรักการอ่าน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานเยี่ยมบ้านนะคะจำนวน 20 ชั่วโมงต่อปี พานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปทัศนศึกษาจำนวน 8 ชั่วโมงต่อปี ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากสถานศึกษาจำนวน 10 ชั่วโมงต่อปี เอกสารหลักฐานประกอบการประเมินในด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นตารางสอบที่ได้รับมอบหมายค่ะ คำสั่งโรงเรียนพนัสพิทยาคารค่ะ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการนะคะ ดิฉันนะคะได้เข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/7 นะคะ มีการสร้างนะคะเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ และจัดตั้งรายกลุ่มผู้ปกครองนะคะ เพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสารและร่วมกับผู้ปกครองดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ เอกสารหลักฐานประกอบการประเมินค่ะ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ดิฉันนะคะมีการพัฒนาตัวเองต่างๆ ดังนี้ค่ะ รางวัลที่ได้รับนะคะ 1 รางวัลครูสอนดีระดับสหวิทยาเขตชลบุรี 2 รางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานครูผู้สอนที่เป็นต้นแบบของการจัดการเรียนการสอนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนพนัสพิทยาคาร วุฒิบัตรที่ได้รับนะคะ 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะคะ ดิฉันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะทางวิชาชีพกับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ จากที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าดิฉันนะคะ ได้เข้ารับการอบรมนะคะ โครงการถอดบทเรียนครูผู้สอนที่เป็นต้นแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ รูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand นะคะ และได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ดิฉันนำความรู้ในส่วนนั้นนะคะ มาจัดทำเป็นสื่อการสอนนะคะ แล้วก็อัปโหลดขึ้นแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือนักเรียนที่ศึกษาบทเรียนออนไลน์ของดิฉันนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ดิฉันได้เอาความรู้จากการอบรมนะคะ มาสร้างเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ ส่วนที่2นะคะ การพัฒนางานตามประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียนนะคะ ประเด็นท้าทายนะคะ เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาศิลปะ เรื่องการวาดภาพทัศนียภาพของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ด้วยสื่อการสอนคลิปวิดีโอและไฟล์ PowerPoint ที่ครูเป็นผู้สร้างเรื่องการวาดภาพทัศนียภาพรายวิชาศิลปะ 3 รหัสวิชาส21103 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 อันนี้เป็นขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะ เชิงปริมาณนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะจำนวน 6 ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ 248 คนได้รับการพัฒนาทักษะการวาดภาพทัศนียภาพ จากการเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอสาธิตการวาดภาพทัศนียภาพ คลิปวิดีโอเรื่องความหมายความรู้และมุมมองภาพทัศนียภาพ และไฟล์ใบความรู้ในรูปแบบไฟล์ PowerPoint เรื่องการวาดภาพทัศนียภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาศิลปะ 3 รหัสวิชาส21103 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์ในเนื้อหาหน่วยที่ 2 เรื่องการวาดภาพทัศนียภาพ ผ่านเกณฑ์60%ของคะแนนเต็มนะคะ คิดเป็น70%ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดหรือ 172 คน ผลลัพธ์ที่ดิฉันปฏิบัติได้นะคะ เชิงปริมาณนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 2 ทั้งหมด 248 คนนะคะ มีนักเรียนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 228 คน คิดเป็น91.94% ค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานนะคะ การพัฒนาที่คาดหวังนะคะ เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 6 ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 248 คน สามารถวาดภาพทัศนียภาพอาคารสิ่งก่อสร้างได้ถูกต้อง มีความสวยงาม แสดงมิติระยะใกล้ไกลในภาพ และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปบูรณาการกับการเรียนวิชาอื่นได้ ชิ้นงานที่นักเรียนสร้างได้คะแนนผ่านเกณฑ์60%ของคะแนนเต็ม ผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะที่ดิฉันสามารถปฏิบัติได้นะคะ เชิงคุณภาพนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะจำนวน 200 นะคะ 28 คนนะคะ หรือคิดเป็นร้อยละ 91.94 นะคะ มีชิ้นงานผ่านเกณฑ์ค่ะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ